เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Battle Cat แมวเหมียวประจันบาน ซึ่งในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนก่อนเลยว่า ที่ทุกๆคนเนี่ยได้ให้กำลังใจผมโดยการกด Subscribe และกด Like จนผมมาถึง หนึ่งร้อย Subscribe แรกในชีวิต ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปตามหาแมวตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแมวฮูลาฮูปนะ เจ้าแมวฮูลาฮูปเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะ มันจะเอาไว้ช่วยสู้กับศัตรูประเภทเมทัลได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งด่านที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นในวันนี้ก็มีชื่อว่า Sweet Irony นั่นเองนะครับศัตรูที่เพื่อนๆจะเจอนะครับก็จะมีตั้งแต่ฮิปโปเหล็กแมวน้ำเหล็กแรดเหล็กแล้วก็มีฮิปโปเหล็กที่ว่าไม่ได้เก่งมาเท่าไหร่
ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่
สุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นตัวบอสที่เป็นไซโคนประเภทเมทัลอันนี้ย้ำกับเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเจ้าไซโคนประเภทนี้ไม่ใช่ประเภท floating ไม่ใช่ประเภทลอย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเอาแมวที่เอาไว้ต่อสู้กับพวกแมว floating มาเนี่ยไม่มีผลแน่นอนนะครับอ่านี้นะครับเพื่อนๆก็คือเป็นเซตของผมนะครับที่ผมจะเอาไปใช้นั่นเองนะครับซึ่งโดยหลักๆเลยเนี่ยเราจะต้องมีการเอ่อ เอาตัวแมวที่มีการติด critical ไปนะครับเพราะว่าเจ้าเมทัลเนี่ยทุก damage มันจะนับแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติมีการ critical เกิดขึ้นเนี่ยมันจะนับ damage โดยรวมนะครับซึ่งทีมที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะมีเนโกะนะครับโมเนโกะสองตัวเนี่ยก็คือมันจะทำให้อัตรา critical rate เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ทำเกมนั่นเนี่ยคือตัวนี้เจ้าแมวขี้ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ จริงๆนะถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีร่างเนี้ยมันมีอีกตัวนึงเนี่ยมันก็พอที่จะผ่านได้เหมือนกันนะครับหลักๆเลยโดยสำคัญเนี่ยก็คือว่าจะต้องเอาแมวที่เป็นมีชิวเนี่ยไปเยอะๆเพราะว่าเจ้าตัวไซโคนเนี่ยมันโจมตีค่อนข้างถี่แล้วโจมตีรัวๆและที่สำคัญเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ uber rare ตัวนี้นะ
Marauder cat.
แมวกวนตีน แมวกวน
ถ้าเพื่อนๆได้ตัวนี้ไปเนี่ยเก็บไว้เลยนะครับแล้วก็อัพมันให้เต็มเพราะว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากในตอนที่สู้กับศัตรูที่เป็นประเภทเมทัลนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะผ่านด่านนี้ไปได้ยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลย โอ้ด่านมันค่อนข้างไกลมากเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือว่าเราใส่โคลนเนี่ยมันเดินค่อนข้างเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวก็ถึงฐานแล้ว
Nope.
ด่านเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าถ้าเราได้หุ่นละหูมาเนี่ยมันจะช่วยเราเป็นอย่างมากเพราะมันจะ freeze เจ้าศัตรูที่เป็นเมทัลนั่นเองนี่มันรอให้เราเปิดก่อนเลยเลยเดี๋ยวรอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะ เอาละครับคุณผู้ชมผมว่าผมพร้อมแล้วแล้วผมปล่อยแมวไปเลย โอเค มาเจอกันหน่อย นี่นะครับพยายามปล่อยแมวที่เป็นพวกหมีชิวนะไปเยอะๆนะ นี่เราเอาตัวนี้ไปเลย ออกมาแล้วไซโขนนะพอติดคีย์ก็กระเด้งหนึ่งทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะกระเด้งสิบครั้งนะ สองครั้งแล้วคุณผู้ชม ติดคีย์ไปเรื่อยๆแล้ว อ่ามันก็ดันหมีชิวลงมาเรื่อยๆเห็นไหม ยิ่งมีหมีชิวเยอะๆนะคุณผู้ชมมันก็จะ ทำให้อ่าตัวไซโคนเนี่ยมันเข้าถึงเราได้ยากนะครับเพราะว่ามันจะต้องไล่ตีหมีชิวทีละตัวก่อนอ่าเรียบร้อยไปแล้วครับ เพราะว่าโดน damage จากตัวที่เป็น uber rare นั่นเองนะครับมันเลยทำให้มี damage ที่ค่อนข้างสูง ที่เหลือก็ไม่น่ายากแล้วครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับว่าการไปหาร่าง true form ของเจ้าหุ่นละ hoopcat เนี่ยเป็นยังไงไปชมกันเลยก็มาในด่านต่อไปกันเลยนะครับก็คือด่านที่มีชื่อว่า Bitter Irony นั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าศัตรูมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในด่านนี้เองนะครับก็จะมีทั้งหมดสองด่านเนาะด่านแรกเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอกับตัวศัตรูชุดเดิมนะแต่ว่าในรอบนี้มันจะมีเงื่อนไขที่เราเล่นอยู่ก็คือว่าเราจะสามารถใช้แมวที่มีราคาไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทหรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าชนะเนี่ยมันก็จะแจกในส่วนของหนึ่งล้าน เอ็กซ์ พี นั่นเอง แต่ที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือด่านนี้นะครับด่านนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็คือมันจะมีศัตรูเพิ่มมาก็คือเป็นสีดำแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าหมีสีดำนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะผ่านด่านนี้ไปได้ยังไงนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันได้เลย อ่าก็เปิดมาด้วยเจ้าตัวฮิปโปเมทันนะครับอันนี้ก็คือเป็นฮิปโปธรรมดาทั่วไป ตีคิติคันก็เดี๋ยวก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าไอ้พวกศัตรูสีดำเนี่ยมันจะออกมาตอนไหน เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์ ก็คือเอาหมีชิวมาให้เยอะไปก่อน นะครับ อ่า นี่เราส่งเจ้าไดโนเสาร์ cat เป็นแมวแล้วทำไมมันขึ้นไปอยู่บนไดโนเสาร์ได้ เองนี่ไม่ธรรมดาจริงอ่าในสุดก็มีจิงโจ้สีดำออกมาแล้วนะครับ นี่ส่งพิซซ่า cat ไปเจ้าเดิม เพิ่มเติมคืออาจจะโหดกว่าเดิมหน่อย เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะค้าพวกไอ้ monster เอ้ยไม่ใช่สิศัตรูของเราได้เร็วเนี่ยนะครับมันก็จะมีตังค์ให้เรามาใช้ สามารถปล่อยพวกตัวที่ไปทำ damage ได้เลยอย่างเช่น เจ้าตัวเนี่ยเสือถือต้นไม้ผมนะจำชื่อแมวไม่ค่อยได้สักทีนึง เป็นอะไรก็ไม่รู้เล่นเกมนี้จำชื่อไม่ค่อยได้เลยเรียกก็ว่าเออจำได้อ๋อนี่ ถ้ามีเจ้าไอ้ หมีสีดำออกมาก็คือยิงปืนใส่มันเลย แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปเครียดอะไรมาก อ่า บอสก็ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนก็คือตอนเนี้ย ที่สำคัญคือลุ้นให้ติด critical บ่อยๆนะครับ ถ้าติด critical บ่อยๆเนี่ยแป๊บเดียวบอสก็ตายแล้วแล้วก็รีบไปจัดการในตัวที่เป็นสีดำข้างหลังนะ หมาเลยเอาเลยจะมาสู้กับแมวได้เลย แมวผมนี่สุดยอดไหมคุณผู้ชม หาขิงอีกแล้วนะ ขิงทุกคลิปเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมันจะเบื่อว่าเอ้ยนี่มันขิงทุกคลิปเลยเอาเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ต้องขออภัยด้วยครับคุณผู้ชมไม่ได้จะขิงขนาดนั้นนะครับแต่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆอดทนเล่นเนี่ย เดี๋ยวเผลอได้แสงผมไปแล้วช่วงนี้ผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้จะไปตามหาแมวอะไรขนาดนั้น เอาละ ก็ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะพังแล้วละ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ อันนี้เนี่ยมันจะการันตีในส่วนของ True Form เนาะแต่ว่าอันแรกเนี่ยก็คือให้เอา Treasure Radar ไปด้วยนะครับ ก็อันนี้นะครับคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าแมวฮูลาฮูปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยอ่านี้นะครับคุณผู้ชมก็คือเจ้าแมวหุ่นลาฮูปนะครับ มันคือ hoopcat ธรรมดานะแต่ผมเรียกมันฮูลาฮูปนะก็คือถ้าล้างธรรมดาเนี่ยมันก็จะหมุนได้แค่หนึ่งห่วง ก็ถ้าเป็นอีกล้างหนึ่งก็คือได้กี่ห่วงโอ้ยผมตาไหลได้สามห่วง ถ้าสมมติว่าเป็น true form แล้วก็คือได้ประมาณเออสามร้อยแปดสิบห่วงนะครับ skill ของมันก็คือมันจะ freeze ในส่วนของตัวที่เป็น metal แล้วก็โจมตีได้แค่ target เดียวก็คือศัตรูตัวเดียวนะครับตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสู้เราได้ตัวนี้มานะผมบอกเลยว่ามันจะดีมากๆเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปตามล่าหาแมวหุ่นลาฮูปหากเพื่อนๆชอบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม วันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามจนผมมาถึงหนึ่งร้อย Subscribe แรก ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ และพบกันคลิปหน้าเจอกัน ONEGONE สวัสดีจ้า